โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเกมเปิดวันแรกนะผมต้องทำอะไรบ้างนะผมในเกม RAVEN2 นะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมภายในคลิปกันเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับเกม RAVEN2 นะครับผมเปิดวันแรกเราควรทำอะไรนะครับผมนะอันดับแรกนะผมให้เรานะดำเนิน quest เนื้อเรื่องของเรานะผมไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับผมจนแบบผ่านบอสไม่ได้นะผมผ่านแบบ mini boss ไม่ได้นะครับผมนะจนไปถึงตรงนั้นนะผมแล้วก็ให้เรานะกลับมาทำ quest เสริมนะครับผมซึ่ง quest เสริมนะจะให้อะไรบ้างนะครับผมนะ quest เสริมจะให้พวกค่าประสบการณ์นะครับผมนะได้เงินได้ของนะครับผมได้แบบอาวุธนะครับผมแล้วก็ได้หินเสริมอาวุธอะไรพวกนี้ครับผมนะตรงนี้ครับผมเราก็จะได้ครับผมและเรานะผมก็จะปลดในส่วนของตรงนี้นะผมคู่มือหน่วยรบนะครับผมนะและเรานะผมก็จะได้แบบพวกค่า stat ตรงนี้ผมอันนี้ก็จะเป็นค่า stat ค่าแม่นยำนะครับผมนะอันนี้ผมเห็นไหมแม่นยำแล้วก็จะเป็น ของขึ้นอาวุธฟ้านะครับผมของฟ้าอะไรประมาณนี้ที่เราสวมใส่นะครับผมนะอันนี้เราต้องใช้นะครับผมนะแล้วก็มันก็จะมีแบบให้เราเป็นอวตารเลยนะครับผมอวตารแบบนี้นะครับผมนะนี่เห็นไหม ของฟ้าก็มีนะครับผมเราทำตามนี้ไปเลยนะครับผมนะนี่ครับผมยิ่งเวลสูงนะครับผมนะเราก็จะได้แบบของที่ดีขึ้นนะครับผมสมมติว่าเราเวลประมาณ100ซึ่งมันจะให้แบบมันจะแจกตัวทองแล้วมันก็จะแจกตัวทองแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งก็จะไปถึงขนาดนั้นนะครับผมเลเวลนะครับผมค่อนข้างขึ้นยากเลยทีเดียวนะครับผมนะตรงนี้นะผมนะโอเคมาดูกันต่อไปนะครับผมนะสิ่งที่เราควรทำนะครับผมทุกคนตรงนี้นะครับผม stick มาตรงนี้นะตรงนี้เราก็ควรทำนะครับผมให้เรานะอัพไปเลยนะผมไม่ต้องสนใจนะครับผมให้เราอัพไปเลยเนาะสิ่งแรกๆที่เราควรอัพนะครับผมเป็นตรงนี้ผมจิตต่อสู้ตรงนี้นะครับผมให้เรานะอัพไปจนถึงแบบขั้นIV เลยนะครับผมนะทุกคนเนี่ยผมขั้น IV นะผมก็จะแบบใช้อันนี้แหละแกนสารสลักระดับสูงซึ่งตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะตรงนี้นะผมให้เราอัพไปเลยนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะอันนี้เราสามารถใน1 ID นะครับผมเราสามารถใช้ตัวละครหรือว่าใช้ของนะครับผมเหมือนถ้าใครเคยเล่นโอดินนะครับผมสามารถย้ายของให้ ID ลอง ID ไก่ได้นะครับผมอะไรประมาณนี้เงินนะครับผมก็ใช้เหมือนกันนะครับผมนะอันนี้ครับผมให้เราอัพไปเลยนะครับผมนะให้เราอัพไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ผมไม่ต้องกลัวนะครับผมให้เราอัพไปเลยนะแล้วนะครับผม dungeon นะครับผม dungeon นะจะเปิดให้เรานะครับผมในเวลที่ 25นะครับผมให้เรานะ ตรงนี้นะผมมันจะให้นะผม7ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยผมแนะนำว่าให้เราเล่นไปถึงเลเวลสัก 35 ก่อนนะครับผมนะให้เกมมันเปิดได้ประมาณสักแบบ 3-4 วันนะครับผมหรือว่าแบบเอาไว้ลงตอนที่แบบใกล้วันจันทร์แล้วอ่ะใกล้วันจันทร์เราค่อยลงครับผมเพราะว่ามัน 7 ชั่วโมงนะครับผมนะตรงนี้ผมมันมีเวลา 7 ชั่วโมงซึ่งตรงนี้ผมจะได้ของดีมากนะครับผมนะทุกคนนะซึ่งอันนี้จะเป็น dungeon เงินนะครับผมนะทิ้งไว้ประมาณ 7 ชั่วโมงเราก็ได้จะแบบได้ละประมาณแบบ 3 ล้านอะไรประมาณนี้ครับผมนะ EXP เนี่ยผมดัน EXP นะครับผมดัน EXP ก็ 7 ชั่วโมงเหมือนกันนะผมอันนี้ก็จะทำให้ EXP แบบเยอะขึ้นนะครับผมนะยิ่งชั้นสูงแล้วก็แบบ EXP ก็จะยิ่งเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะผมซึ่ง EXP ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วมาดูอันต่อไปนะผม dungeon ทั่วไปนี่จะเปิด30นะครับผมนะอันนี้จะเป็นเวล30อันนี้35นะครับผมอันนี้55นะครับผมนะประมาณนี้ผมในตัวของ dungeon นะครับผมนะถ้าใครนะครับผมเลเวล25แล้วอ่ะโอเคเลเวล25ก็ถ้าใครอยากลงก็ลงก่อนได้เลยนะครับผมนะเอาเลเวล30นะครับผมซึ่ง30นะครับผมอันนี้ก็จะเติมทุกสัปดาห์วันจันทร์เหมือนกันนะครับผมเป็นรีเป็นสัปดาห์นะครับผมทุกคนนะผมก็เลยแบบแนะนำว่าให้ถึงเลเวล35ก่อนนะครับผมหรือว่า30ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ผมค่อยมาลง dungeon พวกนี้ผมเพราะว่า มันรีเป็นสัปดาห์อยู่แล้วเนาะแล้วก็ช่วงเวลานะผมมันแค่7ชั่วโมงเองครับผมอ่ะโอเคในด้านของตัว skill นะครับผมซึ่ง skill นะเอามาจากไหนนะครับผมนะ skill นะสามารถซื้อนะครับผมนะตรงในเมืองก็ได้นะครับผมทุกคนในเมืองที่แบบคนขาย skill นะครับผมนะซึ่งมันจะมี skill แบ่งเป็น skill เนี่ยครับผมนะอันนี้ skill ระดับสูงนะผม skill ระดับหายากก็จะแพงหน่อยนะผม6ล้านบาทนะครับผมนะแล้วก็อันนี้1ล้านบาทนะผม skill ระดับสูงนะครับผมนะแล้วแต่อาชีพนะครับผมมันก็จะแบบขายเป็นอาชีพใส่ได้เป็นอาชีพนะครับผมทุกคนซื้อได้เป็นอาชีพนะเนี่ยก็มันจะขึ้นบอกนะผมว่าเฉพาะนาย ranger นะครับผม เฉพาะนักธนูอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเห็นไหม vanguard อะไรประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ส่วน skill ที่เหลือนะครับผมนะ skill ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะแบบ มันจะมีแบบ quest ไปเรื่อยๆนะผมนะเวลาเราเวลยิ่งสูงนะผมบางทีมันก็จะแจกเป็นแบบ skill ให้เรานะผมอันนี้ผมรู้สึกว่าผมได้ skill มาจากแบบเลเวลเลื่อนเลเวลนะครับผมนะมันมีอยู่เลื่อนเลเวลได้รับ skill อ่ะผมก็ไม่รู้หรอกว่าได้มาจากไหนนะครับผมนะซึ่งวิธีหาเงินในเกมนี้ง่ายมากนะครับผมนะอันนี้นะผมมีอยู่ที่แบบ4ล้านเห็นไหม4ล้าน6นะครับผมนะโอเคถ้าเรานะผมให้เรานะไปสร้าง ID รองนะผมเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมกลับไปใส่ของก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมถอดของออกให้ดูนะผมแล้วก็ไปใส่ในตัว ID รองของผมนะครับID รองนะผมต้องอยู่เซิร์ฟเดียวกันนะครับผมนะถึงจะย้ายได้นะครับผมนะซึ่งนะครับผมตรงนี้มันจะเขียนว่านะผมนะเห็นไหมมันจะเขียนว่าถ้าเขียนว่าผูกมัดตัวละครนะครับผมจะไม่สามารถย้ายเข้าไปในคลังได้นะครับผม ต้องเขียนว่าอันนี้เท่านั้นนะครับผมทุกคนเห็นไหมผูกมัดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะจะต้องเป็นคำว่าผูกมัดเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ บางอันนะผมมันจะไม่เขียนนะครับผมนะเราสามารถก็เนี่ยครับผมเราสามารถย้าย เข้าไปในคลังได้เลยนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับผมให้เราออกเนาะโอเคสมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเล่น ดาบใหญ่นะครับผมโอเคผมกดเข้าไปเลยนะโอเคดาบใหญ่ก็สามารถเอาของจาก ID ธนูมาได้นะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้นะผมนะมันจะสามารถใช้ทานด้วยกันได้หมดเลยนะครับผมนะสมมติว่าเรานะผมมีตัวแดงสมมตินะถ้าเรามีตัวแดงนะครับผมเรามีตัวแดงของอาวุธดาบใหญ่นะครับผมเราจะแบบ ไปเล่นธนูสร้าง ID รองเป็นธนูหรือเวทนะครับผมแล้วก็ยังสามารถใช้ทานแดงของเราที่เปิดมาได้นะครับผมนะซึ่งตรงนี้ผมเป็นของผมเป็นทานม่วงนะครับผมนะเห็นไหมทานม่วงก็ยังสามารถ อันนี้ได้นะครับผมแล้วนะครับผมนี่มันจะมีให้อยู่7ช่องนะครับผมแต่ละช่องนะครับผมปลดล็อก 1,000 เพชรนะครับผมนะนี่ครับผมแล้วเงินนะครับผมซึ่งเงินนะครับผมมันจะใช้ด้วยกันนะครับผมนะให้เราใครเคยเล่นโอดินก็สามารถเอา ID รองนะครับผมไปทำ quest นะครับผมซึ่งเราจะได้เงินมานะครับผมนะจะได้โกดมานะครับผมทำ quest เนาะแล้วเกมนี้นะผมมี bot นะมี bot อยู่ กี่ชั่วโมงอ่ะ12 ชั่วโมงนะครับผมนะเดี๋ยวเราสักครู่นะซึ่งเกมนี้นะผมมี bot อยู่12 ชั่วโมงเห็นไหมมีอยู่12 ชั่วโมงนะผมเราสามารถออฟไลน์ได้12 ชั่วโมงเลยนะครับผมเกมนี้นะโอเคครับผมในเรื่องการหาของนะครับผมนะซึ่งอุปกรณ์นะครับผมหรือว่าของต่างๆนะครับผมที่เราจะแบบ craft นะครับผมเป็นพวกอาวุธหน้าไม้ธนูหรือว่าดาบใหญ่นะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะผมนะที่แบบเราสามารถ craft ได้เลยนะครับผมก็จะเป็น อาวุธฟ้านะครับผมซึ่งอาวุธฟ้านะผมมันก็จะใช้เพียงแค่ทองนะครับผมแล้วก็หินอันนี้ครับซึ่งหินอันนี้ก็เอามาจากพวกหอคอยโกลิมอะไรประมาณนี้ครับผมหอคอยอันนี้ก็ประมาณเวล50นะครับผมแล้วก็จากการตี monster นะครับผมแล้วก็จากกล่องต่างๆนะครับผมซึ่งกล่องนี้ผมจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับผมนะ ร้านค้าก็มีครับผมแต่ต้องเติมตังค์นะครับผมนะแล้วก็แร่เหล็กนะครับผมนะแล้วก็แร่พวกนี้ครับผมสามารถฟาร์ม monster แล้วมันก็จะ drop นะครับผมให้เรา craft ได้เลยนะครับผมอันนี้นะซึ่งถ้าเราอยากจะ craft แบบพวกอาวุธ top นะครับผมเราก็จะต้องหาพวก อุปกรณ์เสริมนะผมซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมนะจะได้จากการตีบอสนะผมหรือว่ากล่องนะครับผมจากการตีบอสซึ่งใบอันนี้ผมใบ craft อาวุธเนี่ยฮะใบ craft อาวุธนะครับเราจะต้อง craft เราจะต้องหาแบบเศษอาวุธนะครับผม100เศษนะครับผมนะเราจะสามารถ craft ได้นะผมซึ่งอัตราการติดอยู่ที่ 51% นะครับผมนะ51% สมมติว่าถ้ามันแตกนะครับผมเราจะได้50มันจะลดลงมา50นะครับผมนะ50มันจะไม่แตกหมดเลยนะผมจะหักครึ่งเราไป50ซึ่งอัตราการติดก็ 50-50 นะครับผม อัตรากติด50 50นะครับผมนะก็สู้ๆครับเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์พวกมันก็จะมีพวกใบ craft อาวุธนะใบ craft ป้องกันใบ craft แหวนนะครับผมแล้วก็ใบ craft skill หายากนะครับผมนะซึ่ง craft skill นี้ครับผมมันสามารถเอามาทำพวก skill นี้ได้นะครับผม skill ที่แบบที่มันต้องใช้ craft นะครับผมนะใช้ craft เอานะเห็นไหม หมึกน้ำเวทนะครับผมอันนี้ต้องเอามาจากไหนดูก่อนเอามาจากการ craft หรอ นี่ครับผมซึ่งตรงนี้นะผมเราสามารถมาดูได้นะผมว่าต้องใช้อะไร craft นะผมซึ่งตรงนี้นะผมเอามาจาก dungeon นะครับผมนะมาจาก dungeon พวกใช้ฟาร์มนะผมว่า dungeon ก็ได้มันจะได้ผลอันนี้มานะครับผมส่วนอันนี้น้ำพุเขาเรียกว่าน้ำพุอะไรน้ำพุเนรมิตนะครับผมซึ่งเอามาจากพวกฟาร์มเหมือนกันนะผมเราก็จะได้มันก็จะเหมือนแบบ drop อันนี้มานะครับผมซึ่ง monster แต่ละตัวมันก็จะมีแบบเห็นไหมมันจะมีบอกว่ามัน drop อะไรบ้างผลไม้อ่ะเรียกว่าผลไม้แล้วกัน <laughs> โอเคน้ำพุนี้ครับผมซึ่งเกมนี้ไม่แบบหาไม่ยากนะครับผมนะถ้าเราแบบขยันฟาร์มหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายไปแล้วครับผม